เทคนิคการปลูกดอกคุณนายตื่นสายที่บ้านพี่เนี่ย1กิ่งแบบนี้นะคะ พี่จะเด็ดเป็นท่อนสั้นๆ ก็คือรูดใบทิ้งแล้วก็เด็ดแบบนี้ ให้เหลือค่อนบนไว้สัก4ข้อใบ เด็ดพี่เวลาพี่เด็ดพี่จะเด็ดประมาณเท่าๆกันแบบนี้ ยอดดอกอย่างนี้พี่ทิ้งเลยนะคะ เสร็จแล้วเวลาปลูกนะคะ พี่ก็จะเอานิ้วเนี่ยค่ะ จิ้มลงไป แล้วก็เอากิ่งพันธุ์ใส่แล้วก็กดดินให้แน่นก่อนที่พี่จะมาปลูกอย่างนี้นะคะ พี่เตรียมดินเสร็จแล้วอ่ะ พี่จะรดน้ำดินให้ชุ่มก่อน ตรงเนี้ยใต้ดินข้างล่างตรงเนี้ยเปียกเลยนะ ระยะห่างเนี่ยคืบหนึ่งประมาณ2ท่อน หรือว่าจะประมาณแบบ 4-5 นิ้ว แล้วค่อยปักท่อนหนึ่งก็ได้ จะปักสเปะสปะก็ได้ค่ะ หรือว่าจะปักให้มันเป็นเสมอเสมอแถวเดียวกันก็ได้ กิ่งดอกไม้ถ้าสมมุติว่าเราเด็ดเท่าๆกันแล้วเนี่ย ยอดใหม่ที่เขาแตกออกมานะคะ เขาจะแตกออกมาทุกข้อใบเลยแล้วพอเวลาเขามีดอกเขาก็จะมีดอกพร้อมกันค่ะ ถ้าเราปลูกแบบนี้นะคะ พอประมาณเดือนหนึ่งเขาเริ่มติดดอกเนี่ย เราจะเห็นเลยว่าดอกคุณนายตื่นสายว่าเราเนี่ยออกดอกเท่าๆเสมอเสมอกัน สมมุติถ้าเราเวลาเราปลูกแล้วเราไม่เด็ดยอดออกเนาะ เราปักไปทั้งอย่างนี้ อันเนี้ยพอเวลาเขาโตเนี่ยเขาจะ ยืดไปข้างหน้า จินตนาการถึงผักบุ้งหรือว่าพวกตำลึงออกไหมคะ ยอดเขาจะพุ่งไปข้างหน้า อันนี้ก็จะโตไปข้างหน้า โตไปข้างหน้า ทำให้กิ่งเขาหนัก หนักแล้วมันก็จะล้ม ล้มแล้วมันก็จะเลื้อย ก็จะไม่ค่อยสวย การที่เราปลูกไปแล้ว แล้วมันขึ้นยอดใหม่ขึ้นมาแบบฟูๆ มันทำให้เราสามารถตัดกิ่งพันธุ์เขาเนี่ย เอาไปขายต่อได้ ส่งไปถึงลูกค้าต่อได้ค่ะ ถ้าดูแล้วชอบอย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะคะ